สวัสดีครับ มาอัปเดตพอร์ตการลงทุนกันนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ หนึ่ง กันยายนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่นาทีนะฮะ ไปเร็วๆกันเลยนะครับ ส่วนมือถือกดที่สตรีมมิ่งนะฮะ อันนี้นะครับ อ่า ผมจะไปเริ่มด้วยอันนี้ครับ สรุปก่อนนะฮะ วันนี้ช่วงเช้าก็ ติดลบไปแล้วก็โผล่มานิดนึงนะ ลบมากสุดลบ หกจุดศูนย์หก จุดนะฮะ โอเค แล้วช่วงบ่ายก็ โผล่พ้นน้ำมาเป็นเขียวชอุ่มเลยนะฮะ บวกมากสุดบวก เก้าจุดเก้าเจ็ด จุดนะฮะ ปิดที่บวก เจ็ดจุดแปดเจ็ด นะครับ หนึ่งสองสี่สี่จุดสี่แปด นะฮะ มูลค่าซื้อขาย สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ ก็ต่ำกว่า สี่หมื่น แต่ถือว่าโอเคอยู่ อาจจะมีคนดูเชิงมี อะไรนู่นนี่นั่นนะฮะ โอเคนะครับ ไปต่อที่ Watch List นะฮะ ไปเร็วๆนะครับ SCB ขึ้น ซี เอ ก็คือ Corporate Action ก็ขึ้นมาว่า เอ็กซ์ ดี วันที่สองนั่นก็คือพรุ่งนี้นะฮะ เซสชั่นที่เป็นช่วงเช้านะครับ อ่า ก็ บวกมาได้ ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ไม่รู้สิ ว่าจะ เอ็กซ์ ดี พรุ่งนี้แล้วลง สอง บาทไหมนะครับ รอดูกันต่อไป TTB ผมเข้าทยอยวันก่อนนะฮะ ก็ทำกำไรได้นะฮะ สุดท้ายก็กลับมา หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะฮะ บวกมา หนึ่ง ช่องนะครับ อ่ะ แค่นี้ก่อนละกัน อ๋อ แต่ให้ดูนิดนึงนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ตามข่าว บี วาย ดี นะครับ บริษัทรถไฟฟ้าของจีน ลงไป หก หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แคท แอล ก็ตามไปด้วยนะฮะ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะฮะ แต่บาบารู้สึกจะบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้เนี่ยจีนมันไปคนละทิศคนละทางแล้วนะครับ งงเหมือนกันนะครับ อ่า โอเค ไปต่อที่ portfolio นะฮะ ขอไปอันนี้ก่อน Deal Summary นะครับ กางกันมาก่อนเลยฮะ นะครับ เอาที่ SCB ก่อนละกันนะครับ SCB ผมไปรับระหว่างวัน มาได้ราคาต่ำสุดนะนะครับ ก็คือ ห้าร้อย หุ้นจะเข้าไม่เยอะนะฮะ เพราะว่ารู้อยู่ว่ามันจะ เอ็กซ์ ดี นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ เสร็จปุ๊บอย่างที่บอกนะครับ ก็ไปตั้งขายเลยนะครับ รับเสร็จก็ไปตั้งขายเลย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ ห้าร้อย หุ้นก็อันเดิมเนี่ยแหละฮะ แล้วก็ขายได้ด้วยนะฮะ ก็หนึ่งช่องไปนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า เอ่อ หกสี่สามศูนย์เก้า ดูง่ายๆนะ หกสี่เจ็ดห้าศูนย์ หักลบกันก็ประมาณสักเท่าไหร่ สามร้อย กว่าบาทกำไรนะฮะ คราวนี้มาดูที่ TTB บ้างนะฮะ TTB ไปรับระหว่างวันนะฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่น หุ้นเฉลี่ย หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับ ไป sell นะครับ ตั้งไว้นะครับ ไอ้นี่ต้องตั้งไว้ <laughs> เพราะว่า เอ่อ มันช้ามากฮะ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง แสนห้าเหมือนกันนะครับ ดูง่ายๆ ถ้าเท่ากันเนี่ย สองแปดสาม เจ็ดหกสาม แล้วก็ไป sell ได้ สองแปดห้า ก็คือมากกว่าประมาณสัก สองพัน นะ อ่า โอเค อันนี้กำไร สองพัน อันนี้กำไร สามร้อย ก็ตีคร่าวๆ สองพันสามร้อย นะฮะ ตามนี้ โอเค งั้นเราไปดูที่ portfolio นะครับ กลางออกมานะฮะ นี่เลยฮะ SCB นะครับ ก็ไม่มีอยู่ สามเจ็ดเก้าจุดเก้าหนึ่ง ก็กำไร สามร้อย นะ แล้วก็ TTB นะฮะ แม้ว่าจะ realize แปดร้อย กว่า แต่ที่ติดอยู่ก็คือ สามพัน นะฮะ นะครับ ก็จะเป็น สามพันแปดร้อย นะฮะ แต่โอเคนะครับ ผมตั้งขายที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง จนหมดแล้ว เหลือ อ่า ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งจุดเก้าสอง ก็มารอดูกันว่าจะไปได้ไหมนะครับ อ่า โอเคนะฮะ อันนี้นะครับ คราวนี้ไปดูที่ เดสก์ท็อปนะ เดสก์ท็อปก็อย่างที่บอกก็คือไม่มีหุ้นอยู่แล้วฮะ ไออันที่สองคิดว่าจะได้ช่วงบ่ายที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้า ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เสียดายนะ เพราะว่าพรุ่งนี้มัน เอ็กซ์ ดี เรายังไม่รู้ว่ามันจะได้ปันผลฟรีหรือว่าจะลง สอง บาทตาม เอ็กซ์ ดี นะฮะ เราไม่เสี่ยงนะครับ แต่ก็ตั้งรับรอไว้นะฮะ อ่า โอเค ไปที่ TTB นะครับ TTB นี่ฮะ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง กับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ก่อนหน้านี้ตั้งไว้ แสนห้า นี้ หายไปหมดเลยฮะ ขายได้นะครับ ดีใจมากกว่าจะขายได้ เออหือนะฮะ ก็เหลือ สองแสนแปด นะครับ นี่ฮะ มากสุดคือ สี่แสนสาม แล้วก็ขายได้ ห้าหมื่น ก่อน แล้วก็มา หนึ่งแสน นะครับ เหลือ สองแสนแปด นะฮะ เท่ากัน ถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้าสอง หนึ่งจุดเก้าสอง ห้าพันห้าร้อย นะครับ แม้ว่าราคาเดิมก็ยัง สองพันเจ็ดร้อย นะฮะ โอเคนะครับ คราวนี้ <coughs> พวก ดี อาร์ ไม่มีอะไรที่ต้องกังวล เพราะว่าตัดเทคจีนไปแล้ว เพราะว่ามันสวิงเหลือเกิน ไปเล่นเวียดนามก็ยังได้อยู่นะฮะ เล็กๆน้อยๆ โอเค มาดู dashboard กันครับเพื่อนๆนะครับ dashboard นะ ประจำวันจันทร์ที่ หนึ่ง กันยายนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นเดือนเกิดผมนั่นเองนะครับ อ่า มาดูที่สตรีมมิ่งซึ่งตอนนี้มี SCB กับ TTB นะฮะ จากวันก่อน สี่ศูนย์เจ็ด หรือ สี่ศูนย์แปด ตอนนี้เป็น สี่หนึ่งสอง แปดสองแปด นะครับ ทำ ยี่สิบหก month high นะครับ อ้าว ปรบมือ เย้ นะครับ ดาไม่มีอะไรนะครับ คงที่ คราวนี้เรามาดูกันที่ หก หลักสุดท้ายนะครับ หก หลักสุดท้ายนะครับ เว้นหลักที่ เจ็ด ไว้ก่อนนะฮะ เจ็ดห้าสี่สามเก้าเจ็ด พูดอีกครั้ง เจ็ดห้ ห้าสี่สามเก้าเจ็ด ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งนะครับ แต่เป็นตัวเลขที่ทำให้ผมเบรกไอ้เจ็ดห้าสองเมื่อสองปีสองเดือนที่แล้วได้แล้วครับ อ้าวปรบมือ เย้นะครับ เย้ดีใจมากเบรกได้สักทีนะฮะ พูดเป็นคำฝรั่งว่า finally I did it นะครับ I did it นะครับ ท้ายที่สุดผมก็ทำมันได้นะฮะ อ่ะ เป้าหมายระยะไกลติดลบ แปดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่ะ โอเค งั้นต่อที่กราฟการลงทุนกันเลยนะครับ อันนี้ฮะ กราฟการลงทุนนะครับ ให้ดูเลย เจ็ดห้าสี่สามเก้าเจ็ด นะครับ โอ้โห มากกว่า เจ็ดห้าสอง ไปได้นะครับ วันที่หนึ่งเดือนเก้านะฮะ อ่ะ ไปดูในสุดท้ายก็ต้องเผยมานะฮะ นั่นก็คือนี่ฮะ เจ็ดห้าสอง สองสี่เก้า แล้วเพื่อนๆดูหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรที่มากกว่าไอ้จุดนี้แล้วนะครับ และหลังจากนั้นก็ เจ็ดสองศูนย์หนึ่งเจ็ดสาม นะครับ อ่ะ ได้เผยแล้วนะฮะ ได้เผยมาแล้วนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นว่านี่ฮะ เดือนหกนะครับ เดือนหก แล้วก็จะไปเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้จะรู้แล้วว่าหน้าผาที่ตกลงมาเป็นยังไงนะครับ โอ้โห ดีใจมากนะฮะ ยืนยันคำเดิมนะครับ กระต่ายกับเต่า ผมเป็นเต่านะฮะ ผมเป็นเต่าก็คือช้าแต่ชัวร์นะฮะ เลี่ยงความเสี่ยงทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้จงได้นะครับ ไม่เอากำไรคำโตๆ เพราะว่ามันเสี่ยงนะฮะ ได้มากอาจจะตกลงมากก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือไม่เอานะฮะ โอเคนะครับ ก็เอามาฝากกันนะฮะ ในที่สุดก็ทำได้ แล้วมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ